75
ตอนที่ นางทะเลาะกับอีเลมอนใช่ไหมที่มีคดีแยกกันตั้งแต่จำได้ไหม จริงๆอยู่เจนนี่ไปทำอะไร ต่อสู้นะ
มันต้องเบา
เตี้ย
มันเดินกันเนาะ
แต่ซีมันเกรงใจเข้าใจไหม แล้วทีนี้เนี่ย
หน้า
จะไปดึงหน้า
มาคุณแม่เอาหน้ามาเดี๋ยว
อยากดึงหน้า
เออนี่ไงบอกช่วย
ทำให้
จังเลย
2,000ป้าป้าป้า
เอาไปหนู 2,000ไปจบ
ไม่อยาก ไม่ใช่อยากทำแบบเขาจังเลยอะขอคนละสองมือที่
ไม่ใช่ดี รำคาญจิ
อันนี้แบวว่าแบวมากเลยเนี่ย
ไปแม่
อะไรอ่ะก็เพนไปเลย
สวยเวอร์
น่ารักอ่ะ
อ่ะก็เพนค่ะเชิญค่ะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรลูกกลมๆเนี่ย
อันนี้คือดูตามป้ายสิ
ก็ไม่เห็น
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ฟองนมนะคะเรามาชิมปิงซูกันนะคะดูลูกใหญ่ๆนะคะ
มันคืออะไรอ่ะมันคือวุ้นเหรอ
ปิงซูนะก็บิงซูมะม่วงนะคะ
เขาบอกเป็นโมจิไหม
ดู
เป็นโมจิอ่ะ
พี่จิตาภูมัด สวยนะคะพี่เดียวนะคะแล้วก็
ใช่ไหม
น่ากินจังเลยค่ะ
น่ากินไหม
น่ากินทุกอย่างเลย
ก๊อบเจี๊ยบนะคะร้านหันหลัง
ร้านนี้เขาแบบ ร้านนี้เขาคือราคาแบบไม่แพงมากเออกันเองกันเอง
กันเองกันเอง ฟองนมนะคะ
ราคาแบบไม่
อ่ะ
พอเถอะเข้ามา
แพงมาก
เอาน้ำเปล่ากันไหม
ไม่แพงมากอาหารอร่อย
เอาน้ำเปล่าค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้เขาบอกว่า
ชามว่าด
ค่อยีๆเติม เพราะว่ามันจะหวาน
อ้าว sorry
บิงซูนี่โห
นี่อะไรวะเยครีมมะม่วงเหรอ
มะม่วง
เดี๋ยวสิค่อยเติมมันมีอยู่แล้วเนี่ย
มันมีอยู่แล้วอุ๋ยเขา
นี่เหรอ
กินตัก
เอาไว้สำหรับ
ตักไปก่อนแล้วค่อยเติม
ตักไปก่อนแล้วค่อยเติม
ป้าเพนเป็นไงคะ
ฉ่ำมากค่ะ
เลยค่ะ
รส อยากชิมอันเนี้ยอะไร
ขอแก้ปากด้วยค่ะ
ชิมเลยเราชิมเลยเขาบอกว่าอันนี้คือต้องกินแล้วก็ตักอย่างเงี้ยเห็นไหม
โมจงโมจิอะ เป็นยังไงอ่ะ
นี่ไง
อ๋อไม่แตกเหรอเป็นก้อนใสๆเหรอ
อันนี้ยังไม่แตกเป็นก้อน
แบวมากเลยอ่ะ
แล้วก็ตัก
เลิศมากเลยอ่ะ
เนี่ยตัก
กินกับอันนี้เหรอ
ร้านนี้คืออะไรนี่
อันนี้น้ำเชื่อมไม่ต้องใส่
คัสตาร์ดไหมคัสตาร์ดป้าเนี้ย
ใช่ดูสิ
เอายกมาอันนึงคุณแม่มา
อืม ไงคะ
อร่อยอ่ะ
พูดมอง
ไหนอุ้ย
ไม่
แม่รสชาติเหมือนโมจิที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไงจิ
เอาสองใบค่ะ
นี่
ต่อไปนี้ได้ไหมคะ
แล้วตัก
รสชาติมันเลิศอ่ะ
มี
แล้วขอชิมอันนี้แบบ
อืม
สวีทอาร์เมส
เป็นไงคะ
เราได้ค่ะนึน
เวอร์มาก
พี่เดียวเป็นไงคะ
เลิศมากค่ะเป็นของหวานที่แบบว่าเกินไปอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวก่อน อันนี้เขาบอกผมมาจากอันนี้เลยนะ
อุ๋ยกินเบาๆก็ได้นะ
เนี่ยดูผ
ญี่ปุ่นไหม
งจากญี่ปุ่นเลยอันเนี้ยต้องกินนะ
เฮ้ยแก
อันนี้คือบิงซูมะม่วง อันนี้คือบิงซูนี่
ไม่เบาค่ะพี่จิยังไม่ได้กินเลย
ผงอันนี้ไงที่ว่าที่อะไรโมจิสดอ่ะ
อันนี้จานถาดละ 199นะคะ
เหรอ
เป็นไง
เหมือนผงถั่วเหลือง
กินซูมะม่วงหน่อยสิ
บิงซูมะม่วงเป็นไงพี่จะลองชิมซิ
เวอร์วัง
ใส่นมอีกจืดแล้ว
จะอ้วนไหมไม่อ้วนเนาะ
ไม่ทันพี่จิเดี๋ยว
เบนเจอร์
โหจิกินแบบเต็มที่อ่ะ
มีชื่อไหม
กินบอกว่า
ชื่อทำอย่างเงี้ย
เมื่อกี้บอกแล้วลุยกินเบาๆบ้างนะตัวเองอ๋อไม่ทันอ่ะ
มะม่วงกับ มะม่วงกับนมข้นอ่ะมาง่ายแค่นี้พี่ทอม
ลุยไม่ทันอ่ะ
ทำนี่ไหน
มะม่วงกับนมข้นอ่ะ
นอนเนอะนะ
ลูกกินเลย
มัน
你的朋友啊，做了，
ไม่
อืม
นางไม่ได้ฉีดเห็นว่าซื้อไป5 หลอดเฉยๆ